สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับช่อง Khun Sky GO GO นะครับ คือเก่ามากินข้าวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอาหารนะครับที่กินบ่เบิดจากหม้องเฮ็ดงานนะครับก็มันก็ยังสภาพดีๆอยู่เนาะเพราะว่าก็ใส่ช้อนกลางกินกันนะครับก็เลยเอามากินเป็นกับข้าวที่ผมมักนำมันแซ่บนะครับก็เอามากินอีกนะครับแต่ตอนอยู่หม้องเฮ็ดงานก็บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้ก็มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าผมกินอิหยังนะครับเดี๋ยวมาว่าให้ฟังนะครับเว็บกับข้าวอีกอย่างหนึ่งไว้อยู่นะครับพี่น้องนี่ก็เป็นไก่ย่างเอาไปเวฟเรียบร้อยนะครับไก่ย่างจากห้างสรรพสินค้าที่เขาขายเป็นโตๆนะครับก็เอามาสับแบ่งกินเนาะเพราะกินบ่เบิดดอกกินเที่ยเดียวมาครับพี่น้องกินข้าวนำกันนะครับเป็นมื้อเช้าของผู้ใดมื้อเที่ยงหรือเป็นมื้อแลงนะครับก็กินร่วมกันได้ของผมมื้อนี้เป็นตอนค่ำนะครับเป็นอาหารมื้อเย็นนี่พี่น้องอันนี้ผัดเนื้องัวใส่ผักชีลาวนะครับบ้านผมเอิ้นผักชีซอยแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มนะครับอันนี้ก็แซ่บคือกันนะครับกินไปพร้อมๆกันอืมรสชาติแบบจัดจ้านเลยส่วนอันนี้เป็นแกงไตปลาแห้งนะครับแกงไตปลาแห้งมีแต่อาหารรสจัดเลยมื้อนี้จัดว่าเค็ม <laughs> อาหารรสจัดนะครับจัดว่าเค็มเป็นอย่างนะครับเขากันโดนๆกินหรอกอืม ครับกินข้าวนำกันพี่น้อง มาเด้อผู้ใด ยังบ่กินข้าวครับ อืมแกงไตปลาแห้งคือแบบ เข้มข้นมาก ครับ ไก่ย่าง จิ้มน้ำจิ้มนะครับ อื้อหือ เท่านี้อีหลีพี่น้อง ความสุขเขา จะกินของแซ่บๆ กินอิ่มกินแซ่บ สุดยอดเลย อืม นะครับพี่น้องใครยังไม่กินข้าวเด้อ ตูดไก่ครับของโปรด ตูดไก่ย่างตูดไก่ทอด อืมอืม ยอดมากพี่น้อง อืมอืม เรื่องไก่ซอนเนี่ย สำหรับผมคือส่วนที่อร่อย ส่วนแซ่บนะครับ ที่มันเป็นสะโพกแล้วติดกับบั้นท้ายมันเนี่ยนะครับ จี เครื่องมันจี เข้มข้นบาง อืมอืม ขออนุญาตจิ้มเลย อืม ขออนุญาต ตะแคง สุดยอดแซ่บเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้กินแกงไตปลาแห้งบ่เบิดครับรสชาติมันเข้มข้นโพดนะครับบ่แม่นบ่แซ่บเด้พี่น้องแซ่บแต่ว่าข้าวมีเท่านี้ ถ้ากินแต่มันนี่โอ้ได้หยิกเจ้าของไว้แล้วมันเค็มนะครับต้องกินกับข้าวข้าวเบิดหม้อพอดีเลยครับนะรีวิวให้พี่น้องกินข้าวนำกันนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยมาเบิ่งว่าผมจะกินหยังให้เบิ่งเนาะนะครับมื้อนี้ก็เป็นเบอร์ๆจักหน่อยนะครับเว้าผิดเว้าถูกเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ มือมันเพบเลยคือเก่าล้างจานเจอกันครับ